ใดก็พ่อ
ธุ
สาธุเด้อ
ฮะ
ว่าง
ก้มลง
สาธุ
ใดก็
ต่ำๆเออก้มลงต่ำๆ
เด้อ
เออ
สาธุเด้อขอให้พวงได้มาไล่มื้ออื่น
พอมาพ่วงนวดให้พ่อดีเนาะ
ถ้าเบิ่งว่า ถ้าเบิ่งว่าคำเว้าพอสิเป็นจริงบ่
สมพรปากเนาะ ว่าตอนนี้พ่อในไลฟ์สดบอกอีกเท่านึงบัด
อืม แม่น
ไลฟ์สดพ่อให้พ่วงเท่านั้น อืม
เจ๊เจ๊เคยไป
แทบช็อก
เจ๊เคยไปนวดเหรอ
เคยก็เคยนวดอยู่ป่าตองมาก่อนทำนวดทำเสริมสวย
แต่ก่อนน่ะเหรอ
ไม่ใช่ นวดอย่างเดียวนะเป็นกะหรี่พร้อม
เป็นกัน
บุหรี่เหรอบุหรี่มันต้องแบบว่า มันเกรดเกรดเป็นแสนอ่ะบุหรี่เหรอไม่ไม่ได้
อันนี้ตัวเองอยู่ในเกรดไหน
เกรดแสนค่ะไม่ไม่ได้เกรดร้อยสองร้อยนะ
ไม่ไม่ ฟรี ฟรีคนก็ไม่เอา อย่างมึงอ่ะ
ฟรีฟรีเหรอยี่พ่อกระดาษ <laughs> ยิงว่าเอาอีหลีดิเพราะเราแบบว่า
ยิงอ่ะ เออเออ ค่ะ
ถ้าเราแบบเจอถูกใจไปฟรีเข้าไป
อุ้ยไม่ต่างกันเลย
เอาไม่หลีตัว ถ้าเขาถ้าเขาถึงใจน่ะ
มีค่าคายอะไรไหมคะ
ถ้าขายคือยังไง
ค่าขายก็คือกระก่อนนวด
นวด
เฮ้ยเรา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ได้เป็นแสนพุ่นเราเคยได้เป็นแสนพุ่น
นวดเหรอ นวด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 ค่าขายนวดใช่ไหม
นวด นวดนวดนวด
นวดก็ตามชั่วโมงชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท
น้ำหนักมือเราโอเคป่ะพ่อ
โอเค
มันก็ไม่ต้องนวดมาก
แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงว่า
มันมันมันต้องมีน้ำมัน
พอยังนั่นว่าหนักกว่า
แม่
ก็มือพ่อใหญ่นัน
อันนั้นอันอันอัน
มือมือ
มือ
ผู้ชาย
นั้นคือนวดไอ้เขาเรียกว่านะนวดนวด
ใช่
เทศนวด
ให้หายเส้น อัน
เออเออเออ
เอออันนี้ผ่อนคลาย
อันนี้นวดผ่อนคลาย
เออ
ยังไงแล้วก็
ใช่
คุณอ่ะพอเราเห็ดคือเด้
เพราะนั่นน่ะจะนวดแก้อาการ
เออ
นี่น้ำมันเอาน้ำมันมาลงพ่อเป็น
รักษาโรค
เฮ็
ป
น้ำมันมา
ดจังซี่
าด
ขี่ไข่มันสิออก
เอาน้ำมันเป็นน้ำมันมานวดอย่างนี้คนรู้ดี
เนี่ย
ปัดมือ
กว่า
ถ้าทำดีนะ
นี่ถ้าได้มาไล่นี่
อืม
เลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวดให้อะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อเออ
เออเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโอเค
ทันใดวะ
อืมพ่อนะชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ไปพาไปกินก๋วยเตี๋ยวขอนแก่นอร่อย
เอาจะไปขับไปกินอีหยัง
เตี๋ยวเรือเนาะ
เออก๋วยเตี๋ยวเรือ
บุ้ยขับไปกินคอนแกนหมดเดี๋ยวนี้
แมน
ถ้าได้นะ
เดี๋ยว
เออ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไปจะไหน
คนเคยได้เด้คนได้ขึ้นน้ำใจน้ำไม่แก้มเด้ล่าสุดเนี่ย
เอา ปากข่อยมันทำเคล็ดคือยังนี่พวก
คนเคยได้น้ำไม่แก้มเนาะ
เสื้อเอาโหลดปากเขาเคล็ดคือยังนี่
อืมทำดีย่อมได้ดีเด้อเจ้
นะบีบแพงนะเออเนี่ยแหละ
แต่ว่าอย่ายับขึ้นไปหอดนั่นแล้วเด้อแล้วสิจึ๊บเจ้าเด้อ
เดี๋ยว
อ๋อทำอย่างนี้ก็ได้
นี่ไงสอกไงถ้าเราใช้นิ้วแปดชั่วโมงอ่ะจะเอานิ้วมันมันก็ปวดเหมือนสิมันก็ระบมสิเหรอเนี่ยเราก็
อืม
โอ้มีดู YouTube พร้อมนะครับนวดดู YouTube
เนี่ยดูดู YouTube ไปด้วย
เดี๋ยวสองทุ่มเราก็จะขึ้นไลฟ์สดละในพวงวันนี้ก็จะได้มาอะไร
อืม ขอให้ได้เด้อมาลัยนะเพราะว่าพี่พวงทำดีมากเนี่ย นวดไป ตอนที่พ่อไลฟ์สดนะต้องเปลี่ยนชุดไหมคะเนี่ย
เออเอออย่างนี้ได้อยู่ได้
มันไม่แปลมันมันมัน
ไม่ยิ่งสับหามเลย
มันไม่ใช่ภาษาจีน
รอบไลฟ์สดจะมีเปลี่ยนชุดป่ะจ๊ะ
มีอยู่แต่เออเดี๋ยวไปเบิ่งชุดก่อนไม่ได้มีชุดดู
ไม่ต้องเปลี่ยนดอกใส่
อืม
ชุดไทยเนี่ยเนาะแต่ว่าผมผมมันตกนิดนึงนะยังต้องไปยีขึ้นอีกเพราะว่าเผื่อ
จะไปยี่อย่างมันสิสองทุ่มละพี่
เพราะว่าเผื่อพี่นุ้ยพาไปดูหมอลำเผื่อเอาก็พี่บอกว่าพี่สอบว่าให้เวลาฉันว่างพรุ่งนี้ให้พาไปชวนไปดูเป็นหมอลำหน่อยเอาไปสองก็ยัง
หมอลำหมอลำโอแล้วนะ
ภาคแล้วอ่ะ
โอแล้วนะ
บอกให้เสียงคือแท้ นี่เดี๋ยวพยาบาลก๊อปปี้นี่ เจ้านี่ก๊อปปี้เกรดเอได้นี่
ใครอะ
เจ้าน่ะนาคือ
ไม่อยากแน่
เว้าเว้าก็คือกันในเว้าเร็วๆคือกัน
แมนบอกแล้ว
นี่แหละผมคือคอยอยากไปอั่นไอ้พ่อแล้วพาไปอั่นฟินคลับแหมมาเจอแล้วค่ะฟินคลับค่ะร้องดัง
แล้วก็
ๆแล้วก็ไม่เข้าค่ะได้มาแค่นี้แหละพอแล้ว
อ๋อ
เอาไปเจอแล้วก็จะไปหาเดี๋ยวแล้วก็พาไปหาอีแซกอีแซกน้ำซุปกระดูกหมาก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมาแหม
อยู่ไหน
ดังเด้มันดังเด้หนาตะวันแดงไงอีแซกก็หาอีกหมอลำแตะก่อนเริ่มต้นสินอ่ะ
อยู่ไหนคะ นาตะวันแดง
ไปกิน ไปกินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับ
ก๋วยจั๊บบิวจิตไหม
บิวจิต
เพื่อเพื่อจะต่อคิว
ก๋วยจับบิวจิต
อ๋อบิวจิต
แต่ไหน
นางเปิดอยู่แถวฟินขับแถวตะวันแดง
เอาก็เราไปดูหมอลำเสร็จแล้วเราก็เดินวันตีถึงเที่ยงคืนเราก็ไปกินต่อ
โอ้ยจะมันบ่เลิกโลภความตั้งใจเนาะไปเบิ่งหมอลำนี่
มันก็
มันจิบ
เอาเขาก็ถ่ายคลิปเนี่ย
พี่
ถ่ายคลิปเรานวดในบรรยากาศเห็นไหม
พี่
หมอเป็นเนี่ยหลังจากหมอลำเสร็จแล้วก็เป็นหมอนวดต่อค่ะ
เออ
ถ่ายแปดนาทีเร็วมันจะได้คลิป
เราเฮ็ดดีแล้ว เราเฮ็ดความดีเห็นไหม เรายังแบบว่า เออต้องทำคลิปนะโอ้ขยันนะพี่พี่เป็นคนขยัน
โอ้เดี๋ยวเขาจะหาว่าถ่ายแต่พวกวันนี้อีกไม่ต้องถ่ายหรอกพอแล้วเราก็อยู่กันแค่นี้เราถ่ายเออถ่ายคลิปพ่อกลางก็ได้นี่ไงพ่อกลางพ่อกลางพ่อกลางเกิดอะไรขึ้นทำไมพวงเมย์ได้มานวดให้มาเอาลูก
เออ
อืม
เห็นบอเบนเบนรู้ไหมว่าใครเนี่ย
เออ
เร็ว
คู่จิ้นเบนนะเนี่ย
เร็ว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 
อย่าทายเถอะ
ถ้าสมมติว่าได้เป็นแฟนกันอีหลีโอเคปะ
บ่ได้นวดจังไดเจ้าบ่เห็นเราโดดจากเวทีสั้น
เอาเขาเขาเป็นผู้ดันถ่ายคลิปให้เราเราดันขึ้นยังไงเราก็ดันขึ้นเรา
สองลงมาสั้นล่างสิ
อืม
เขาเป็นผู้มี
บ่แน่เดะเนาะอนาคตเนาะอาจจะได้เป็นเมียเบน
เฮ็ดหยังนะเฮ็ดหยังนะ
ใช่ อนาคตอาจจะ
บ่บ่ บ่แม่นเบเมียเบนเดะเป็นผัวเบนก็ได้เพราะว่าเป็นเบนสายลับเด้
อุ้ย
เบนสายลับ
อุ้ยสายลับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่รับโทรศัพท์นะ สายลับสายลุกอย่างเงี้ย
สายลับสายสืบบ่
โอ้เฮ็ดหยังนั่น
บ่สายลุกสายลับ
อัน อีพอแล้วว่ามันขึ้นแล้วเต้นไหม
ที่
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงคอยแล้วเต้นจะมามือหลาย
เออ อ๋อแล้วเมื่อยก็เลยนวดแทนบ่
จะมาแมน เล่นนวดไห้ค่ะ
เป็นหมอนวดเก่าบ่เรื่องไหนเนี่ย
ก็เป็นแบบว่าคือมันเป็นอาชีพที่ทำมาหากินอยู่แล้วบางทีอะครับผม
อื ม
เราแบบเราทำได้ทุกอาชีพค่ะ
ที่
แม่พวง
อาชีพอย่างเดียวคืออาชีพ
ว่านคือเห็นไปตัดหญ้าอยู่พุ่น
แมนตอนอย่าง
แม่แม่พวงผมได้ข่าวว่า
ก็เป็นเฮ็ดเป็นหมดแต่ว่าบ่เป็นตาสแต็กจักอย่าง
เออ เป็นทุกอย่างยกเว้นตัวเองสิ
แต่สแต็กเก่ง บอกว่า
ว่ากินข้าวพุ่งออกเลยวะ
เดี๋ยวพูดมา
อิ่มบ่กินข้าว
เอ๊ะก่อนพี่สบายก่อนเมื่อกี้
ได้ข่าวว่าเคยว่าประวัติเจ้าเนี่ยเคยเป็นอะไรเกี่ยวกับครูอะไรครู
ครู
ครู
ครูอะไร
สอนครูสอนเต้น
ครูสอนนาฏศิลป์สอนฟ้อนเดย์ไปบางที่อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อครูนาฏศิลป์มีมีมี
เราเลยฟ้อนงามไง
มีช่องมีอะไรไหมที่ที่คลิปคลิปเดิมๆ
บอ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  ไม่เคยมีช่องมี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 แต่คลิปอยู่ในอยู่ในเฟซบุ๊ก
TikTok ว่ะ
ในเฟซบุ๊กมีคลิปอยู่
อ๋อแอปฟ้า
ฟ้อนบนไฟเดียเขาดังเนี่ย
ไอ้ ฟ้อนฟ้อนสอน
อีกสิบกว่านาทีเราก็จะไลฟ์สดแล้วนะครับ
บุญบั้งไฟบุญหยังนี่บ่
อ่านวดไปเรื่อยๆ
แม่บ้านคู่กับสิงห์ค่ะ
โอ้เป็น
คู่กับสิงห์
ทางนี้บ่ทางนี้นะบ่
เป็นผู้ผู้ผู้สอนรำสอนเต้น
อันนี้ครับ แม่ค่ะ
อืมเราก็เลยเก่งไงเห็นว่าทาฟอนแล้วเป๊ะเด้
คือคือประสบการณ์นี่
เราก็เบิ่งออก
มาจากที่
ประสบการณ์
อืม
ภูมิภาครับจำหรือว่าไปเรียนไปอะไรมา
ค้าขอคาวบ่
ทั้งกลุ่มภาพรับจำครับแบบว่าเขาเรียกว่านะอีสานประยุกต์อะครับผม
เออเออขาดได้ไหมครับผมยังไงดี
อีสานประยุกต์ค่ะ
เออ
เราเราเราไม่ได้
ค่ะคือเนาะ
เขาเรียกว่า
เออ
ค่ะ
เราไม่ใช่หน้าหน้าฏศิลป์เป๊ะเราเป็นหน้าฏศิลป์ประยุกต์หน้าฏศิลป์แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
สามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าคนเรียนจบมาสูงๆนะ ไม่สามารถมาใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ได้นะ
รู้สึกว่า
อย่าไปพลาดพิงเพิ่น
อืม
ดอกทานตะวันจะเหี่ยวเหมือนหน้าเธอเลยนะ
ที่
เอาจริงๆนะเพราะว่าเรารักจำมาเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หากินได้
ปรับปรับปรับกับเข้า
ใช่ปรับมามาปรับใช่
อนาคตอยากมีอะไร
อยากมีรถอยากมีบ้าน
ทำไมอ่ะ
นึกว่ายังมีผัว
แล้วก็ผัวเราเอาไว้ที่หลังค่ะ เดี๋ยวก็ไปตามมาเอง
พี่มันต้องมีเงินก่อนนะ มันถึงจะมีบ้านมีรถได้
นั่นแหละก็มันก็ก็ก็ตามมาเรื่อย
ทำมาทำงานมาหลายปีแล้วมีเงินเก็บหรือเปล่า
ๆไม่มีค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเงินเออคือพี่แหละทำไมมีมีคนถามว่า
ใส่ไปเมื่อเมื่อ
ไม่อ่ะจริง ๆ มัน
ทิปก็ได้เยอะนะอยู่ที่ร้านอะค่าแรงก็ได้เยอะทำไมไม่มีเงินเก็บอะไรเงี้ย
เงื่อนเงื่อนอัน
เออมันไปไหน
เงื่อนใดมากง่ายมันก็ไปง่าย
แม่มันก็ไปง่ายค่าแรงค่าแรง
เนี่ยอายุยุสี่สิบกว่าห้าสิบถึงจะเริ่มอ้าวกูยังไม่มีอะไรเลย
ใช่ คือที่แรกอะมีรถสองคันแล้วคือส่งไม่ไหว
โอ้ เคยมี
ซีวิคแฮชแบ็กส่งมาสามปีเสร็จแล้วค่อยยึดไปใช่ส่งไม่ไหวเหมือนเดือนเดือนละหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดใช่
โอ้แพงโพดเนาะหมื่นเจ็ดเนาะ
ซีวิคแฮชแบ็กไหมรุ่นแรกแต่ก่อนรุ่นแรกอะ
ขับขับรถเป็นมีใบขับขี่
ขับรถเป็นไม่มีใบขับขี่ค่ะแต่ขับ
เอา
เอา
รถได้
คือหวางสัน
อุ้ย ดีดีอันนี้ดี
เพราะว่า
เออ
เอาออกรถเป็นแต่ขับ
พ่อฝ่ามือฝ่าเท้าน่ะแสดงว่าพ่อเมื่อยล้า
เออเออเออ
ถ้าถ้าถ้านวดแล้วดีขึ้นน่ะ
แม่นวดเราดีขึ้น
ฉะนั้นพ่อกลับไปห้องพ่อแช่น้ำอุ่นก็ได้
ไม่มีเลยอุ้ยกระดูกดังกอกเลย
เดี๋ยวแกะเลยแกะมัน
เอาเอาตีนยันกันดิ
เนี่ยพญานาคตีนเนี่ย
เออ
เพราะนั้นเราแห้งหละแห้งหนักเราหนัก
เพราะนั้นเราแมนยูอันนั้นคืออันนั้นคือนวดแบบนวดนวดนวดแก้นั่นไหมอันนี้นวดเพราะผ่อนคลายเมื่อไปสบายสบาย
เอาเอาถามกันต่อเพราะกะเพราะการถามทางไว้ แล้วทีนี้เคยมีอยู่แต่ตอนนี้มันคนเราเนาะมันล้มได้
ใช่
ปิดปิดก่อนเนี่ย
ลุกได้ก็ตั้งแต่ตั้งตั้งใจ
ลม เนาะ
ความใฝ่ฝันไว้
ใช่ความฝันคืออยากกลับมามีเหมือนเดิมใช่
เออ นะครับ คือคือไม่ท้อเนาะ
ไม่ท้อค่ะเพราะแค่ในเรื่องจิ๊บจอยปัญหาแค่นี้ครับมันเป็นปัญหาเรื่องเรื่องโซเชียลเรื่องนี้เฉยๆ
เออ น่า เออครับเออเอาเออ
เพราะว่าเราสามารถเจอเคยเจอมาแล้วอยู่ที่ทำงานเก่าเราก็เจอมา
เออ
เยอะกว่านี้ค่ะ
ทำธุรกิจตัวเองก็เคยทำ
เป็นหมื่นเป็นหมื่นแชร์เป็นหมื่นคอมเมนต์ก็มีมาแล้ว
เออเออ
ห้ามดราม่าเด้อแล้วหนวดให้ข่อยแล้วหนวดดีดี
อืม
บ่ดราม่าดอก
เรา
แฟนเพราะว่าอันนี้เราเอาวิชาไหม
หนวดให้พอ
แมน
พ่อมานวดให้พ่อเนาะบ่ได้นวด
เออ
อันนี้ก็เบิกเหมือนพ่อคนหนึ่งค่ะเพราะว่าแกถ้าแกไม่ให้เข้ากล้องเวลาไลฟ์สดเราก็ไม่มี FC เราก็ไม่มีคนรู้จักเพิ่ม
ใช่ คนให้ทำให้เรามีตัวตนเนาะ
แมน แล้วก็ครั้งแรกครั้งแรกที่ได้มาอะไรก็พันหนึ่งแล้วตอนนั้นนะพ่อเนาะวันนั้นอ่ะ
อ๋อ มาลัยพลังเงียบน่ะเหรอ
ใช่ก็ให้ใช่เงียบวันที่มามาไลฟ์สดวันนั้น
ดีใจไหมคะตอนนั้น
ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบว่านับเซอร์ไพรส์อะค่ะ
อืม
โอมอุงอิงอุงอิงเพียง
เออ
โอมอุงอิงอุงอิงเพียงโอมอุงอิงอุงอิงเพียงพรุ่งนี้ขอให้เจ้าได้มาลัยห้าพัน
เอ
เอา
ว้าว
อ่าถูกเอาพ่อ
อ เอา
ห้าพัน
ไม่ได้เขาไม่ได้ไปรับมือสิเลย
ครึ่งหมื่นเลยนะ
อุงอิงโทรมา
เออ
เอาอุงอิงโทรมาอีหลี
เอาพอดีเลย
อืม